บทที่เจ็ดเขาเป็นสามีของฉันเซียวชูรันเห็นพ่อกับแม่พุ่งเป้าไปที่เย่เฉินตลอดเธอถอนหายใจแล้วพูดขึ้น พ่อคะแม่คะเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเย่เฉินเลยเป็นหนูเองที่ไม่อยากให้พวกเขามาดูถูกเราอีกต่อไปแล้วหลายปีมานี้พวกเรายังได้รับความอยุติธรรมไม่พออีกเหรอ แม่ของเซียวชูรันพูดโพล่งออกมา งั้นแกก็ไม่ควรตอบรับหน้าที่นี้นี่อย่าว่าแต่แกเลยต่อให้ย่าแกไปเขาก็ไม่สนใจเธอหรอก เย่เฉินดูเหตุการณ์ตรงหน้าพลางแอบยิ้มเจื่อนเจื่อนพ่อตาแม่ยายที่ชอบประจบคนรวยของตนคู่นี้เกรงว่าให้ตายก็ไม่มีทางเชื่อว่าตนนี่แหละคือเจ้าของตี้เห่ากรุ๊ป ในขณะนั้นเองจู่ๆก็มีคนมาเคาะประตูบ้านมาแล้วแล้ว แม่ยายหมาหลันพูดตอบรับพลางเดินไปเปิดประตูเย่เฉินหันไปมองก็เห็นวัยรุ่นใส่ชุดสูทแบรนด์อามานี่ยืนอยู่คนหนึ่งดูสง่าผ่าเผยดูมีความสามารถ บนข้อมือสวมนาฬิกาปาเต้ฟิลิปดูแล้วอย่างน้อยน่าจะราคา สามถึงห้า ล้านเซียวชูรันรู้มาตลอดว่าจางเหวินเฮาชอบตน ดังนั้นจึงพูดออกไปอย่างเย็นชาจางเหวินเฮาฉันจะรับน้ำใจของคุณไว้แต่ฉันจะหาวิธีเองมาหลันพูดอย่างตกใจชูรันแก่บ้าไปแล้วเหรอคุณชายจางอุตส่าห์มีน้ำใจมาช่วยแกทำไมแกถึงพูดแบบนี้ล่ะ เซียวชูรันไม่พูดอะไรทว่าเย่เฉินกลับถามจางเหวินเฮาขึ้นอย่างสนใจคุณชายจางผมอยากรู้มากๆว่าคุณมีวิธีอะไรช่วยชูรันตี้เห่ากรุ๊ปออกจะใหญ่โตสักขนาดนั้นคงไม่โดนพวกคุณจูงจมูกหรอก คุณมีวิธีที่ทำให้ตี้เห่าเซ็นสัญญากับชูรันงั้นเหรอ จางเหวินเฮาพูดอย่างเหยียดหยามคุณจะไปรู้อะไร ตระกูลจางของเราเป็นพันธมิตรกับตี้ห่าวกรุ๊ปมาตลอดโปรเจกต์ใหญ่มูลค่า หนึ่งหมื่น ล้านนี้อย่างน้อยพวกเราคงได้สักหนึ่งในสาม เมื่อถึงตอนนั้นผมจะให้พ่อของผมแบ่งออกมา หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านจากหนึ่งในสามนั้นให้ชูรันแค่นี้ก็ช่วยให้งานของเธอให้สำเร็จแล้วไม่ใช่เหรอ เย่เฉินพูดอย่างประหลาดใจโห ไม่คิดเลยว่าตระกูลของคุณชายจางจะสนิทกับตี้เห่ากรุ๊ปขนาดนี้ จางเหวินเฮาพูดแน่นอนในเมืองจินหลิงมีใครไม่รู้ความร่วมมืออันแน่นแฟ้นของตระกูลจางกับตี้เห่ากรุ๊ปบ้าง พูดจบจางเหวินเฮาก็จ้องเย่เฉินพลางพูดดูถูก เย่เฉินผมแนะนำให้กบในกะลาอย่างคุณรีบออกห่างจากชูรันเถอะผู้ชายอย่างคุณมอบความสุขให้เธอไม่ได้หรอกมีแต่จะเป็นตัวถ่วงเธอเซียวชูรันก็พูดอย่างเย็นชาขึ้น ขอโทษนะคะคุณชายจางฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือของคุณ และอย่าพูดจาไม่ดีกับสามีฉันอีก จางเหวินเฮ่าพูดอย่างอึ้งอึ้ง ชูราน ผมช่วยคุณขนาดนี้คุณยังเข้าข้างไอ้คนไร้ประโยชน์นี่อีกเหรอ เขามีค่าอะไรให้คุณเก็บเขาไว้ เซียวชูรันพูดอย่างจริงจัง เขาไม่ใช่คนไร้ประโยชน์ เขาเป็นสามีของฉัน จางเหวินเฮ่าโกรธมากพลางพูดด้วยความโมโห ได้ คำแนะนำดีๆไม่ฟัง แต่กลับไปฟังอะไรก็ไม่รู้ ผมอยากจะเห็นเหมือนกันว่าคุณจะใช้วิธีไหนแก้ไขปัญหานี้ ถ้าถึงตอนนั้นแล้วทำไม่ได้ อย่าหาว่าผมไม่เคยให้โอกาสคุณก็แล้วกัน พูดจบจางเหวินเฮ่าก็ผลักประตูแล้วออกไป มาหลันอยากตามออกไปอธิบายแต่จางเหวินเฮ่าเดินออกไปไกลแล้ว เธอโมหมากโมหมากพลางชี้หน้าด่าเย่เฉิน แกนี่มันน่าโมโหจริงๆคนไร้ประโยชน์อย่างแกนอกจากเป็นตัวถ่วงชูรันแล้วยังจะทำอะไรได้อีก คุณชายจางมีน้ำใจช่วยขนาดนี้ แกกลับทำให้เขาโมโหจนออกไปแล้วเนี่ย เย่เฉินพูดอย่างเรียบเรียบแม่เขาก็แค่พูดไปงั้นงั้นขนาดตัวเขาเองยังร่วมมือกับตี้ห่าวกรุ๊ปไม่ได้ แล้วจะมาช่วยชูรันได้ยังไง เหลวไหล มาหลันพูดอย่างเดือดดาล ตระกูลจางของเขาได้ความร่วมมือจากตี้ห่าวกรุ๊ปหนึ่งในสามแกจะเข้าใจอะไร เย่เฉินหัวเราะในใจฉันไม่รู้หรอกว่าตระกูลจางมีความสามารถอะไร ฉันรู้แค่ว่าตี้เห่ากรุ๊ปของฉันไม่มีทางร่วมมือใดๆกับตระกูลจางทั้งสิ้น ถึงแม้เมื่อก่อนตี้เห่ากรุ๊ปมีความร่วมมือกับตระกูลจางอยู่ไม่น้อยก็จริง แต่ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปความร่วมมือพวกนี้จะถูกยุติลงทั้งหมด เซียวชูรันไม่รู้หรอกว่าเย่เฉินกำลังคิดอะไรอยู่ เธอจึงพูดกับแม่ แม่อย่าโทษเย่เฉินเลยรอให้หนูกลับมาจากตี้เห่ากรุ๊ปก่อนแล้วค่อยว่ากันเถอะ พ่อมาหลันถอนหายใจยาวๆคิดว่าสวรรค์ไม่ยุติธรรมเอาซะเลย ตัวเองแต่งกับสามีที่ไร้ประโยชน์ ส่วนลูกสาวกลับแต่งกับผู้ชายที่ไร้ประโยชน์ยิ่งกว่าซะอีก นี่มันบาปกรรมอะไรกันเนี่ย